สวัสดีค่ะ พบกับสมหญิง เอ็ม จี นะคะ วันนี้นะคะน้องหญิงจะพาทุกคนมาชมรีวิว MG EP Plus นะคะ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รถคันนี้นะคะ เป็นของพี่สาริลานั่นเองค่ะ พี่สาริลาเนี่ยกำลังฟังการอธิบายตัวรถกับพี่ product อยู่ด้านในนะคะ และรถคันนี้นะคะ พี่สาริลาเลือกเป็นชุดแต่งของชุดแต่ง Santo นั่นเองค่ะ เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสอง layer แบบนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พาพร้อมกับสีเงินแล้วก็ตัดด้วยแถบสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว nameplate ของ Santo นะคะสำหรับชุดสเกิร์ตด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วย layer ด้านล่างเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ และฟิล์มนะคะอัปเกรดเป็นฟิล์มเซรามิกให้เลยค่ะพี่สลิลาเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกเอ่อของรามิน่านะคะบานหน้า หกสิบ แล้วก็รอบคัน แปดสิบ ค่ะ แล้วก็น้องหญิงติดตั้งเป็นกันสาดให้ด้วยนะคะสี่บานแบบนี้เลยค่ะ และด้านหลังนะคะ ชุดสเกิร์ตของเขาค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำเงาแบบนี้มาให้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายค่ะเป็นสเกิร์ตด้านล่างแบบนี้นะคะ ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็น้องหญิงติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ